หนูกัน แบ็ค หาอะไรแบ็ค แบ็คหมาขยันค่ะตั้งแต่เกิด ตั้งแต่เกิดจนเฒ่า <laughs> สองปีแล้วตอนเด็กก็หาปลา เห็นยังเห็นยังหึ มีหนูบ่ ว้ายหนูตูดก็ดำ ว้ายหาหนูหาหนู หึ เล็บนี่สั้นหมดแล้ว หาหนูทุกวันค่ะ ดูวิวข้าวสวยๆนะคะ อันนี้ข้าวนาปัง พอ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  เฮ้ย ไหนไหน พอแล้วพอแล้ว เล็บสั่นหมดแล้วนั้น แปลก บ่มีบ่มี หนูมันสิไปยืงสั่นจั่งใดฮอดบ่มีหูเหรอแบกฮะ ดูตัวมันค่ะโคลนเต็มเลย ตัวผมมีแต่ขี้ตมนะครับ ผมเป็นคู่อริกับหนู <laughs> หอมบ่หอมบ่กินหนู หึ เฮ้ย มันต้องมีมันต้องมี อืม เอาให้เวลา หนึ่งนาที <laughs> ขยันคัก พอได้แล้ว ฮะ ฮะไม่มีแล้วพอแล้ว มาแบ็ค หืม อ่ะเลิกค่ะ เลิกคือว่าไม่มีค่ะ <laughs> จมูกมันเพี้ยนค่ะ เป็นอะไรก็เป็นกลิ่นหนู <laughs> เอาเปลี่ยนที่ใหม่ แบ็คตูดดำ